พี่น้องทุกคนค่ะ <laughs> มาอีกแล้ว มาพ้อนกเป็ดน้ำก็เลยเอาขนมปังมาให้เพิ่นกินเนาะค่ะ พอดีข้อยถือขนมปังมานำ <laughs> มือก็เปื้อนแต่หมากไม้พี่น้องเอ้ย อย่าจิกมือเด้อ เจ็บ โอ้ มาแล้ว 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 ข้อยเอาไปให้ทางพุ้นบ่มีจักโต อุ้ย ตัวนี้คืองามแท้วะ เหมือนเป็ดเทศบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ เอามาจิกเอาแล้ว มาจิกเอา มาจิกเอาเร็วๆ ย้าน สิย้านเฮ็ดหยัง I don't know, don't see. บักอ้วนมันหัวเราะอันพวกเล่นเกมโปเกมอนนะพี่น้อง <laughs> มันบอกว่าโลกนี้เกิดอะไรกันขึ้น ดีนะที่ข้อยเล่นบ่เป็นพี่น้อง ถ้าข้อยเล่นเป็นข้อยคือสิบ่ได้เก็บหมากไม้ดอกเบิ่งทรง <laughs> บักอ้วนมันเปิดแล้ว แต่มันเล่นบ่เป็น บอก โอ้ย อ้วนเอ้ย ดีแล้วล่ะ บ่ต้องเล่นดอก คันมึงเล่นเป็นนี่มึงคือสิบ่ต้องเฮ็ดอีหยังดอกวะ นั่งกินแต่เบียร์เล่นแต่เกมอยู่หั่นล่ะ Älä auki joko. นู่น บอกมันว่าอย่าเปิดเด้อ ฉันลองเบิ่งจักหน่อยเพิ่นว่า <laughs> บินขึ้นมาเอาอยู่มือข่อยแหม พี่น้องเบิ่ง <laughs> ตัวผู้เด้อนี่ โดดมา โดดมาเร็วๆ <laughs> โดดบ่ขึ้นนะ หนักดาก <laughs> โดด โดด โดดนะ <laughs> <laughs> แล่นหนีหมู่แย่ง <laughs> หมู่แย่ง เอาทางนี้ก็มี คือไปญาดเอาอยู่ผู้เดียวพุ้น ไปไสเบิดแล้ว
Niin, tuossa vieressä on Pokemon.
โอ้ย โอ้ย พี่น้องเอ้ย มีแต่คนเล่นโปเกมอนเต็มบ้านเต็มเมืองอยู่พี่น้อง โอ้ ข้อยก็บ่เข้าใจเขา มันม่วนหม่องใดวะ <laughs> ไหนอ้วน ขอดูหน่อย
Oota, ei tämä auki. En mä ikinä käytä.
Hyvä, älä käytä. <laughs> ขี้เดียดวะ
Eikö tuo, kato kuva. Sama kävelee rotkoon.
เออ
No niin, kato.
พี่น้อง นี่ไง
Pitääkö mun kävellä tuohon niinkö?
En minä tiedä.
Häh?
I don't know.
No eikö tuosta?
Älä tekee. บอกมันบ่ให้มันเล่น <laughs> เล่นแล้วก็สิติดใจได้บัดนี้ ย่างไปพ้อผู้สาวซะมึงเอ้ย อ้วน <laughs> มึงถืกดีดหูแท้ๆ นี่
Ei, mutta voiko joku opettaa, joka
ผู้ใดสอนแน่เพิ่นว่าเด้ <laughs> สอนแน่ เล่นบ่เป็น <laughs> อย่าไปสอนมันเด้อพี่น้อง <laughs> ให้มันงงอยู่ซั่นล่ะ ข้อยก็เล่นบ่เป็น ข้อยบ่อยากเล่นดอก โอ้ย ปั่นจักรยานมาพี่น้องเอ้ย มีแต่คนเล่น <laughs> ทำท่าคือย่างหาโปเกมอน <laughs> ย่างหาโปเกมอน <laughs> ยูหาเอ้ย ชื่อเพิ่นนะยูหา ชื่อเล่นเพิ่นนะยาเฟ ชื่อเล่นเพิ่นนะ ชื่อแบบว่าชื่อที่เหมือนชื่อเล่นเฮาจั่งซี้นะ ยูหา ยาเฟ ชื่อเพิ่นนะ <laughs> นามสกุลก้านเตอ นามสกุลเพิ่นนะ ตอนมาใหม่ๆ อ่านบ่ออกกะก้านโต ไอ้ตัวโอที่มันมีจุดๆ อยู่ข้างเทิงนั่น มันอ่านเป็นเตอ เป็นเออ เป็นเออ มันตัวทีเขาก็เอิ้นตัวเตเนาะค่ะ เตโอ เตเออ ก็เป็นเตอ ซี้นะพี่น้อง นามสกุลอ่านยาก ตอนมาใหม่ๆ ข้อยก็ก้านโต ก้านโตอยู่หั่นแหล้ว เพราะว่าอันโอบ้านข้อยมันบ่มีหนวด <laughs> โอบ้านเขามันละมีหนวดเนาะ เอบ้านเขาก็มีหนวด แต่ว่าเอบ้านเขาเขาสิเอิ้นอานะคะ อามีหนวด <laughs> ย่างหาโปเกมอนละบัดนี้ <laughs> ขณะนี้เป็นเวลา 2 ทุ่มกว่านะคะ
Tässä olla tämä tape and minun puhelin Pokemon-peli ja sorsa.
<laughs> โอ้ย กูบ่ฮู้นำมึงดอกอ้วน <laughs> เออน่ะ มาอีกตัวหนึ่งแล้วนู่น โปเกมอนก็ได้ <laughs> ขนมปังที่เขาแจกอะไรพี่น้อง บ่กินก็เอามาให้นกนะคะ ให้นกให้เป็ด ฮะ เบิ่งพี่น้อง ผู้เฒ่า ผู้น้อย ผู้แก่ เด็กน้อย พากันเล่นเบิดแหม ข้อยก็คือบ่เข้าใจว่าเขาเล่นจั่งใดกัน เบิ่ง เอา มันคือซูมบ่ได้ล่ะพี่น้อง โทรศัพท์ข่อยมันสิเจ๊งแล้ว มันตก บักอ้วนเฮ็ดโทรศัพท์ข่อยตก ข้างด้านหลังแตกร้าวเลยนะคะ บางทีมันก็ค้างไปซื่อๆ พี่น้องเอ้ย คันว่าโทรศัพท์เครื่องนี้พังก็จักยามใดเด้อสิได้พ้อกัน <laughs> ขายหมากไม้เป็น 10 ถังพุ้นละมั้งจั่งสิได้ใหม่ <laughs> พี่น้องเอ้ย ใส่โนเกีย 3310 เนาะพี่น้อง <laughs> มันก็บ่มีเน็ตให้เล่นอีกละ มาใกล้ๆ นี่เป็ด มาพี้เร็ว คือเป็ดเทศบ้านเฮาเนาะพี่น้อง ถ้าอยู่บ้านเฮานี่พี่น้องเอ้ย ข่อยว่าบ่ได้อยู่ทอทุกมื้อนี่ดอก เบิ่งทรง มึงลงหม้อแต่โดนแล้ว ถ้าอยู่บ้านเฮาอะ โอ้ ซูมได้แล้ว ซูมได้แล้ว ว่าหันมันซูมบ่ได้